ใครที่กำลังรอจูน Lotus Emira คันนี้ คลิปนี้มาให้แล้วฮะ ก็เดี๋ยวผมจะไปแนะนำจูนนะครับ ก็จะเป็น 2 3 2 3 2 จูนนี้ได้อะไรบ้าง จูนนี้ได้รถสไลด์นิดนึงครับ ตอนเข้าโค้งรถจะแรงขึ้นเวลาสไลด์นิดนึง แต่ว่าก็จะมีช่วยแก้อาการรถสะบัดนิดนึง แต่ถ้ารถสะบัดแรงมาก ลองไปเล่นนี้ดูก่อนครับ 2 3 2 3 3 อันนี้รถเหนียวเหนียวเลยนะครับสำหรับคนที่ไม่ชอบรถท้ายปัด แต่ถ้าใครชอบรถท้ายปัด แต่ก็ยังเหนียวอยู่ก็ลองมาใช้0ถ่วง1นะครับ หรือใครขับไม่เก่งเลยลองใช้ 2 3 1 3 2 ดูนะครับ ตัวอิเล็กทรอนิกส์ตัวเนี้ยจะช่วยป้องกันรถท้ายปัดนั่นเอง อันนี้ก็ช่วยได้บ้างนะครับ ก็ลองแบบนี้ดูครับ 2 3 2 3 2 เดี๋ยวผมเล่นให้ดูครับ ส่วนใครอยากเล่นแบบไหนลองไปปรับแต่งดูนะครับ วิธีการเล่นส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็น diff เขียวบ้างก็ดีนะครับ diff เขียวส่วนใหญ่ diff เขียวอะดีแหละแล้วก็วิ่งไปตามปกติครับ เจอโค้งอะพยายามอย่า diff สีแดงไม่งั้นรถคันนี้มันดับครับ มันจะวูบนั่นเอง รถมันจะรอรอบนะครับ เนี่ยครับเนี่ยดึงเบรกมือย้ำๆเลยครับการรถไหลครับ นี่ครับเนี่ยค่อยๆสไลด์ไปตามโค้งครับ เนี่ยครับสไลด์ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆครับพยายามอย่าถึงหลอดแดงนานแล้วกันครับถ้าหลอดแดงนานก็รับรองเลยว่ารถจะมีอาการดับแน่นอนนะหรือว่าวูบฮะ นี่ครับจะสังเกตเวลาผมเล่นผมจะ diff นะครับถ้าป้องกันการสไลด์ก็ดึงเบรกมือค้างครับแล้วก็ drift ไปอย่างเงี้ยครับป้องกันได้ครับช่วยได้แก้อาการสไลด์ได้เลยครับคือมาแรงๆมันคือการมาแรงเกินไปอ่ะ การเข้าโค้งที่ไม่สมดุลกับโค้งอ่ะมันก็เลยสไลด์ครับแบบนี้ครับ อันนี้ครับค่อยๆไปครับ เนี่ยค่อยๆเลี้ยงครับ เนี่ยครับค่อยๆเลี้ยงมันก็จะไม่ค่อยดับครับเห็นไหมเราค่อยๆเลี้ยงอ่ะเราดึงเบรกมือให้มันพอดีอ่ะความเร็วให้มันพอดีกับโค้งเราค่อยๆเลี้ยงนะครับอันนี้ผมขอคลิปนี้ขออนุญาตพูดแล้วกันแนะแนวทางการเล่นนะครับดึงเบรกมือค้างเลี้ยวครับแบบนี้ครับ รถก็จะไม่ไหลแล้วครับแล้วก็ไปแก้เรื่องอาการสะบัดเอาเองแล้วกันนะครับตามที่จูนที่ผมให้ไปว่าจะเลือกเอาว่าจะเล่นจูนไหนนะตรงนี้ที่เล่นให้ดูคือเล่น2 3 2 3 2ครับ ส่วนใครที่สงสัยว่า Lotus กับตัว32เลือกคันไหนดีแล้วแต่ชอบนะครับคือมันขับได้ทั้ง2คันแหละมันไม่มีคันไหนเก่งไปกว่ากันเท่าไหร่หรอกแต่ว่าก็จะมีได้เปรียบเสียเปรียบตรงที่ว่าด่านทางตรงกับด่านทางโค้งเยอะโค้งเยอะก็โดน32ไปทางตรงเยอะก็โดน Emira ไปครับก็จบไปแล้วครับสำหรับ Lotus Emira ครับผมประมาณนี้เนาะลองไปเลือกเล่นดูนะครับผมจูนที่ผมแนะนำไปลองฝึกบ่อยๆครับก็จะขับเก่งขึ้นนั่นเองนะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดใจแล้วก็ส่งให้เพื่อนๆดูนะครับ